กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พวกคุณอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Heaven เออใช่ Brookhaven ใช่ใช่ใช่โอเค เป็นเมืองที่สงบสุขสงบสุข ไม่มีโจรไม่มีโจรไม่มีการระเบิดไม่มีตำรวจเพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่ดีเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ดี ไม่มีการขโมยเกิดขึ้น ผมเอามาจาก TikTok เนาะ เออเอารถคันไหนดีเรารถก่อน รถคันนี้รถคันนี้นี่นี่รถโปรดปราน ที่ตาช้าก็ไม่นั่งวะ เอามานั่งตรงนี้ทำไมไม่นั่ง ซึ่งแน่นอน ผมก็เอา ก็จะไป หาบ้านอยู่เออใช่หาบ้านอยู่ จืบ อาจจะตรงนี้กว่า โอเคมาเลยตรงนี้ ผมจะซื้อบ้านนี้ก่อนเพราะว่าบ้านนี้มันมีอะไรนะมันสามารถทำเป็นYouTube ได้ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันอะผมพูดพร่ำอำเภอ จอดรถ โอเคไปงั้นเราไปอันนี้กันเลย ไปดูห้องของพวกเรากันดีกว่าว่า ห้องของพวกเรานั้น มันไม่ได้หรอก เออช่างมันเถอะ ใช้ทีนี้ดีกว่า นี่เป็นไงเนี่ย ไม่เล่นไม่มาดูสิไม่ได้เล่นมาหลายเดือนเลยอัปเดตไปเยอะเนี่ยโว้ว้าว อันนี้โล่ทองอันนั้นโล่เงินโล่เพชรไม่มีเหรอ ก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหโคตรสวยเดี๋ยวนะผมขอปรับให้มันเป็นสีฟ้าก่อนดีกว่า รู้สึกว่านี่ไงนี่ไงปรับได้จริงด้วย ว้าว ไม่ต้องปรับหรอกครับผมชอบสีฟ้า โว้นี่ห้องอะไรอ่ะ ว้าวโคตรเจ๋ง โอเคงั้น เอ๊ะมันจะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะเข้าไปทางไหนทางนี้ปะ ทางนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่อีก <laughs> บ้านตัวเองแต่ไม่รู้ อย่ากดอะไรสิ ตรงนี้ปะ นี่ไงตรงนี้ตรงนี้จริงด้วย โอเคนั่นกลับที่เดิม โอเคไหนๆเราก็มาเพื่อ Brookhaven แล้วมาดูอัปเดตกันดีกว่าว่า Brookhaven นะอัปเดตอะไรมั่ง มาเริ่มกันที่รถก่อนเลยอัปเดตอะไรมั่ง คือผมจำได้ว่ามันจะอัปเดตเรือมานะ นี่ไงโอ้เป็นปลาฉลามเดือดเหรอ โอเคงั้นอันนี้ดูส่วนบ้านน่าจะไม่อัปเดตหรืออัปเดตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนของเอาไปก่อน ของเอาตรวจสอบมาก่อน ของมีอะไรบ้างหนอ เหมือนของจะไม่อัปเดตอะไรมาเลยนะ ใช่ของไม่ได้อัปเดตมาเลยฉะนั้น โอ้ดูดีนะ งั้นไหนๆเราก็มาที่ Brookhaven แล้วเหมือนเขาจะอัปเดตเกาะมานะ เกาะกลางทะเลปะ อะไรอะ เออ ทำไมขับรถมันยากจังเลย นี่ไงมันจะอัปเดตเกาะนั่นไงเกาะนั่นใช่ปะใช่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  โอเคด้วยความเสมือนจริงเราจะขี่เรือไปเราจะไม่ขี่ปลาฉลาม กูจะ เพื่อความเสมือนจริงเราจะ ขับเรือไป เรืออะไรดี นี่เรือลำนี้เลยเรือนี้ไปเลย เรือสีเขียวแต่ เดี๋ยวมาชมเกาะดีกว่า ว่าเกาะแห่งนี้มันจะมีอะไรน่าเล่นบ้าง ไม่ใช่ดีน่าสำรวจสิเออไม่โอเค ฮะอะไรนะ ฮะอะไรนะฮะ ฮะ ฮะ เออมีผู้หญิง โอ้โหเขาขี่กับปลาฉลามเรือเราไปก่อนดีกว่า ไปก่อนแล้วไป ไม่เกี่ยวเลยสูไปก่อนแล้วพี่ ดูซิมันจะมีเส้นขอบหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นก็ได้นะ เรือขับช้ามากเลยอะ ไปดีกว่า มีคนไทยหรือเปล่านะเราออกกันนะบาย เหรอ อะไรใครอะ เหมือนคนที่ชื่อว่า AMMARJEIX พูดถูกป่าวะ นั่นเหมือนเขาจะเป็นคนอังกฤษ ใช่น่าจะเป็นคนอังกฤษอะ โอ้ แล้วเราก็ถึงแล้วอ่ะ ถึงแล้ว โอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะวางบ้านได้ด้วยเหรอเอ้ยเราต้องซื้อป่าวะ รอจะด้วย มีบ้านแล้ว เอ้ยแสดงว่าเราต้องสามารถตั้งบ้านนี้ได้สิ ว้าว เอ้ยน่าสนใจนะยูทูบเบอร์มีไม่ใช่สิไม่ใช่สิอะไรอะมีบ้านมีบ้านกลางทะเลเอ้ยดีนะดีนะ อะไรอะใครอะ ใครวะ ใครอะเป็นพยาบาลดอกไม้ ไม่เอาใครโอ้โหหน้าตาโคตรโคตรคันเฮ้ยใครเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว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 ไอ้พวกมีความรักกูไม่อยากมีเว้ย ขึ้นแล้วสิ เฮ้ย ไปละ ถ้าอัปเกรดน่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง ถ้านั้นก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย